เสือลากหาง พระรามแผงสอน เทิงเทียนตัดเทียน ฟันเงื้อสีดา มอนสองกล้อง ช้างประสานงาการวงไส้ ท่ายักษ์ หงปีกหัก สอดสร้อยมาลา ฟันเรียงหมอน รับหอกรับดาบ พญาครุฑยุดนาค
นี่คือ 12 ท่าไม้รำและลูกไม้เพื่อใช้ในการรุก การรุก คือการรับ การรับ คือการรุก รุกและรับ ในท่าเดียวกัน คือหัวใจของดาบอาทมาต